ลืมไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
สวัสดีจ้า
เฝ้ารอต้องเป็นกังวลวุ่นวายสับสน เมื่อเธอต้อง เกิดขึ้นเมื่อไร ใจไปแอบชอบตอนไหน มันเป็นอะไร หรือว่ามันแอบรักเขาแล้ว โทษใจเรา สน เมื่อเธอต้องห่างต้องรักกัน โทษใจเรา
แม่จ้า
หนูดอกเอื้องก็ตามมา กราบเลยนะ
โอ้อ้อนแฟนสุดฤทธิ์นะคะ
ใจ มันช่างว้าเหว คิดถึงเธอทุกลมหายใจ คงยังไม่สายไป จะยอมรับว่าในใจ รักเธอ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา
พี่โน่พี่โน่ขอสักพวงได้ไหมมันเยอะไปหนูกลัวพี่หนัก
หมายถึงพวง เงินเหรอ
ออกกำลังกายมาไงพี่ไหวอยู่ แข็งแรง
อะไรคุณเล่นอ่ะ มันไม่หนักเหรอ
ลองดูไหม